สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่อง WG Channel
Cómo hacer pa' no.
นะคะ เราจะมาเปลี่ยนเบาะกัน เราเราสั่งเบาะมาสองสามวันแล้วนะ วันนี้เพิ่งได้ วันนี้เป็นวันที่สี่มั้งเพิ่งได้ เออแล้วเราก็ เดี๋ยวเราไปดูเบาะกันเลย แล้วก็นี่นะ เราเราจะมาแกะกล่อง
นี่ใช้กรรไกรแกะเลยนะครับผม ส่วนใหญ่ของอะไรก็ต้องใช้กรรไกรแกะเลยเนาะ เพราะว่าเราไม่มีอันอื่น แล้วก็มีดนะครับผม ส่วนใหญ่แกะของอะไรมันต้องใช้กรรไกรกับมีดแค่นั้นแหละ เป็นที่นิยมสุดๆอ่ะ
ดูอะไร
ว้าว นี่เป็นของที่เราได้มานะ
อันนี้คือกล่องโคตรกว้างเลยท่านผู้ชม
นี่เป็นของที่เราได้มา
นี่ เบาะใหม่นะผม และนี่คือสภาพเบาะสภาพเบาะเก่า
นี่นะคะทุกคน
แล้วเนี่ยเนี่ย เนี่ยมีเบาะขาดด้วยนะครับผม เรามาดูเทียบกันนะครับผม เบาะใหม่สวยกว่าเยอะเลยนะครับผมเนี่ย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 ดูเต็มเต็มครับ
ยาง แจม เป็นเบาะ
นี
เบาะ
่
นะคะ เบาะสนามดำ เบาะสนามสีดำ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูตอนเปลี่ยนเบาะกันเลย นี่ก็ถึง อู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ดูมือดิ แค่หยิบนิดเดียว
ก็สวัสดียามเย็นกันด้วยนะผม ก็ก็จะมาเป็นเบาะให้ดูด้วยนะ
นี่นะคะเบาะ
โอ้
แวบแวบ
โหเบาะแตก
เดี๋ยวเราจะไปดู ตอนเปลี่ยนเบาะกันเลย บ๊ายบาย สิ่งที่ได้ก็คืออันนี้ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปทอด มานี่ตามมา ทอดเบาะกัน
นี่ครับผมให้เปิดเบาะก่อนนะครับผม แล้วก็เอาค้อนมาทุบเบาะให้แตกนะครับเอ้ยไม่ใช่นะครับผม นั่นมันวิธีคนนะครับ คนกด นี่ขันน็อตเอาออก เอาขันน็อตออกนะครับผม อันที่จริงขันแค่สองน็อตก็น่าจะได้แล้วมั้งเนี่ย
ขันแค่สองน็อตนะทุกคน
ขันแค่สองน็อตแล้วก็เอาเบาะออกแล้วก็เอาเบาะใหม่มาใส่แล้วก็ขันน็อตใส่เหมือนเดิมแค่นั้นแหละครับก็น่าจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วมั้ง น่าจะประมาณนั้นแหละ วิเหมือนตอน วิเหมือนตอนเด็กอะ เหมือนตอนเด็กไปซ่อมรถแข่งกับพ่อมาพ่อพ่อแพ้วิชนะแน่เลยแม่งขันเก่งชิบเป่ง เนอะเนอะ เนอะดูแม่ผมครับเนี่ย
ดีลูก
ขายแล้ว อืมนี่คือสภาพการถอดนะครับผมนี่แค่เอาเบาะออกแค่นี้
ไม่ทอดแล้วเรียบร้อย
นี่นะผมนี่ดูแน่นอนดูแน่นอนนี่มันมีสติกเกอร์ข้างหลังด้วยนะผมไอ้ที่มันแตะไม่ใช่อะไรหรอกครับมันไม่ใช่ออกมาหรอก
เราไปหยิบเบาะมา
นี่
นี่นะทุกคน
เก็บเบาะลงไปนะผม นี่ นี่เบาะใส่เชือก
เป็นของไบเกอร์นะคะ
นี่ไบเกอร์ไบเกอร์
ไบเกอร์สตรีทไทยแลนด์
นี่นี่นี่เดี๋ยวถ่ายรูปแนวนอนให้ดูกันเต็มๆเลย นี่ จะมาเอาอะไรครับ
เรามาเอาลูกยาง
อ๋อลูกยาง อ๋อมันมีลูกยางมันด้วยนะผม นี่นี่ ได้ให้ดูกันเต็มๆ
เสียบเข้าไปเลยนะจ๊ะ
นี่นี่มันเป็นอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ลูกยางมันใส่เข้าไปนะผม แล้วก็ขันน็อต นะครับผมแค่นั้นแหละ อืม นี่ครับผม
น้องใส่ข้างใดข้างหนึ่งไปก่อนนะทุกคน
นี่ถ่ายเต็มๆเลยนะ ถ้าเกิดใครดูไม่ออกก็คงบ้าไปแล้วเพราะว่าอุตส่าห์ถ่ายสี่ เพราะว่าอุตส่าห์ถ่ายสี่นั่นนั่นนั่น อุตส่าห์แต่ใครอันนั้นแหละ นี่ เป็นสภาพแบบนี้นะผมเหมือนเบาะอันเก่าอะ ใส่ให้เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ปิดโคตรสวยอะ ทุกคนใช้รุ่นอะไรกันก็ ไม่รู้เหมือนกันนะผม
เดี๋ยวเราจะไปดูตอนเสร็จกันนะคะ
โอเค
นี่นะ นี่นะคะเราก็ใส่เสร็จที่เรียบร้อยแล้ว
นี่แล้วก็ปิด ว้าว
โคตรจ้าว
โคตรสวยอะครับ
ฝีมือตัวเอง สำหรับคลิปนี้นะคะก็ เป็นอันเท่านี้ก็สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย